ผมชนินทร์ รุ่งธนเกียรติครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับในฐานะตัวแทนวิปรัฐบาลครับก่อนที่จะเข้าระเบียบวาระ 4.1 ครับท่านประธานผมขออนุญาต เสนอญัตติครับเพื่อขอให้เลื่อนการพิจารณาในวาระ 4.1 ไปก่อนครับตามข้อบังคับที่ 55 วงเล็บ 5 ครับ เหตุผลนะครับท่านประธานที่จำเป็นจะต้องมีการขอเลื่อน วาระนี้ไปก่อนนะครับเนื่องจาก วาระ 4.1 เนี่ยเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการพิจารณาค้างกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็
ท่านชนินฮะ
เป็นที่ประจักษ์ดีนะครับว่า
ท่านชนินฮะ ท่านชนินฮะ ท่านชนินฮะ
รายละเอียดในการ
ท่านชนินฮะสักครู่ฮะ
ครับ
ท่านเสนอเป็นญัตติ ใช่ไหมครับเพราะนั้นผมขออนุญาตขอผู้รับรองสักนิดนึงก่อนนะฮะ
ได้ครับขออนุญาต
แล้วเดี๋ยวค่อยเสนอเหตุผลนะครับครับผู้รับรองถูกต้องนะครับเชิญเสนอเหตุผลต่อเลยครับขออภัยฮะ
ครับ ขออนุญาตต่อนะครับก็เหตุผลที่จำเป็นจะต้องเสนอเพื่อเลื่อนญัตตินี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ที่ค้างการพิจารณาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นที่ประจักษ์ว่ามีเนื้อหาสาระในบางส่วนที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับมีความกังวลว่าอาจจะเหมาะสมหรือไม่หรืออาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ทั้งนี้เองเพื่อนสมาชิกในฝั่งพรรครัฐบาลนะครับก็ได้มีการประชุมในพรรคของตัวเองนะครับและแต่ละพรรคก็ยังมีข้อกังวลใจอยู่เลยอยากจะรบกวนทางกรรมาธิการนะครับได้มีโอกาสทบทวนแล้วก็ปรับปรุงร่างให้มีความชัดเจนก่อนเพื่อที่จะนำกลับเข้ามาพิจารณาต่อให้ราบรื่นนะครับเพราะว่าอย่างที่แจ้งครับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน และก็ทุกๆพรรคนะครับมีเจตนารมณ์ชัดเจนครับว่าอยากจะให้กฎหมายนี้ผ่านด้วยความเรียบร้อยและสามารถบังคับได้จริงนะครับไม่อยากให้เราผลีผลามตัดสินใจไปโดยที่อาจจะไม่มีความรัดกุมนะครับแล้วก็มีความกังวลว่าถ้ากฎหมายผ่านไปโดยบังคับใช้ไม่ได้อาจจะไม่เป็นประโยชน์กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าพี่น้องในประเทศไทยก็ขอ ความเห็นใจครับแล้วก็ขอความร่วมมืออาจจะ ความเห็นจากทางฝั่งวิปฝ่ายค้านด้วยนะครับว่าถ้าเห็นคล้องไปในทางเดียวกันครับก็ขอเวลาให้ทางกรรมาธิการได้ทบทวนสักเล็กน้อยอาจจะ2หรือ3สัปดาห์และนำกลับเข้ามาพิจารณาต่อจากเดิมที่ค้างกันอยู่ ก็เท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมี